เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในความคิด ของหลวงพ่อ ที่ว่าเครื่องมือแพทย์เป็นเครื่องที่จำเป็นสำคัญที่หลวงพ่อเคยกล่าวในสถานที่ต่างๆบอกว่าถ้าว่าหมอไม่มีเครื่องมือดี เหมือนกับอู่ซ่อมไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะซ่อมรถ รถราคาของเราราคาเป็น หลายล้าน ไม่ใช่หลายล้านนะถามชีวิตของเราเลยสิคุณจะขายเท่าไหร่ชีวิตของคุณ ถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ตีราคา มากทีเดียวงั้นเถอะ หาประมาณไม่ได้ไม่ขายเลยหรอกงั้นเถอะมันแพงขนาดนั้นเหมือนกันเถอะ เพราะนั้นทุกคน รถราคาแพงร่างกายราคาแพงและเข้ามาถึงโรงพยาบาล เครื่องไม้เครื่องมือของหมอไม่มีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติพี่น้องที่ส่งเข้ามาหรือว่าตัวเองก็ไม่ไว้ใจถึงจะมีเงินคำทรัพย์สมบัติมากมายถ้าถ้าว่าเข้ามาโรงพยาบาลแล้วเท่าไหร่ก็จ่าย เพราะรักในชีวิต เพราะนั้นหลวงพ่อว่าเครื่องมือเป็นสิ่งที่จะเป็นสำคัญอย่างยิ่งนะ อย่างนักศึกษาแพทย์ที่ไปบวชกับหลวงพ่อเหมือนกันหลวงพ่อก็ให้ความคิดว่า หมอ ทุกท่านนะที่เข้ามาบวชกับผมนะ่ะ ให้ตั้งใจนะให้ตั้งใจบวชบวชแล้วก็เป็นหมอที่ดีนะคุณหมอนะ เพราะว่าผู้ที่เข้ามารักษาพยาบาลกับหมอนั่นน่ะมารักษากับหมอน่ะ เขารักชีวิตของเขานะเขารักอย่างมากชีวิตของแต่ละคนแต่ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีภรรยาถ้าเมียเขาตายคนเดียวเท่านั้นน่ะแปลว่าครอบครัวนั้นก็ล้มละลายถ้าผัวเขาตายคนเดียวครอบครัวนั้นก็ล้มละลายหมดความหมาย เพราะนั้นหมอถ้าว่าไม่มั่นใจจริงๆอย่าไปผ่าตัด อย่าไปทำอะไรให้แก่เขานะบางทีความพร้อมไม่มีเพียงแต่ว่าใจสู้เฉยๆไปทำเข้าไปก็ทำให้เขาเสียหาย บางทีกินเหล้าเมามายังไม่หายส่างก็จะไปผ่าตัดให้แก่เขาไม่ได้เด้ เพราะนั้นต้องรับผิดชอบอย่างสุดๆนะคุณหมอนะ ครูบาหมอทั้งหลายนะ ลูกหลานทั้งหลายนะอันนี้หลวงพ่อก็ได้พยายามเตือนย้ำอยู่เสมอ ที่หมอเมื่อกี้นี่หลวงพ่อไปที่ไหนหลวงพ่อก็พูดเมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะ หมอ พา คนมีอันจะกินว่างั้นแต่ คนมีอันจะกินในเมืองเขาก็พาพาเมียของเขาไป ผ่าตัดมดลูกนั่นแหละ พอผ่าตัด เสร็จแล้วหมอไปผ่ายังไงก็ไม่รู้มีดถลำก็ไปถึงลำไส้ ลำไส้ทะลุ พอในสุดเขาเอา ผ้าก๊อซเนี่ยยัดไว้ สามกระจุกเขาว่างั้นเป็นสำลีนะเพื่อชับเลือดไม่ให้มันออก แต่ในคนมันก็เจ็บเลยสิทีนี้เจ็บ คนก็ทรุดลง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 อยู่ที่โรงพยาบาลเมืองนะ เขาก็เลยโอ้ไม่ไหวเมียของเขาคงจะไปไม่รอดลักษณะอย่างนี้ เขาก็เลยเอามาเมืองเอาพามาเมืองก็มาหาหมอผู้หญิง สูตินรีเวช พอมาหมอผู้หญิงโอ้ไม่ได้เลยเคสนี้เป็นคงเคสใหญ่เหมือนกันเขาก็เลยพาไปหาหมอผู้ชายหมอผู้ชายเอ๊ะเขาก็จะไม่รับอีกเหมือนกันเพราะในสุดเขาก็เห็นว่า คนมีญาติพี่น้องทางนี้ด้วยเขาก็เลยขอร้องให้รับ เข้าไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล พอไปผ่าตัดที่ไหนได้มันเป็นสำลีกับผ้าก๊อซอัดอยู่ในลำไส้เขาในท้องเขาโอ้จนเป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วงั้น ก็เลยผ่าตัดเอาออกมาพอออกมาก็คิดว่ามันจะมีเพียงแค่นั้น เขาก็ล้างล้าง ทีนี้ วันดีคือดี น้ำที่มันเน่ามันก็ไหลออกมาอีกทีนี้มันน้ำเหมือนน้ำอุจจาระอ่ะมันทำไม เหมือนกับอุจจาระมันมันมันออกมาอย่างไง เขาเลยผ่าอีกครั้งที่สามมั้งพอผ่าเข้าไปที่ไหนมีดไปถูกลำไส้ลำไส้ทะลุ เออเอาผ้าเต็บเอาผ้าพันมาอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน โอ้เขาเลยตัดลำไส้นี่แหละสรุปแล้ว ว่ายังไงนะ เออหมอผ่าตัดเห็นคู่เห็นคนเป็นอย่างอื่นไปหลวงพ่อว่าโอ้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะ สรุปแล้วก็คือคุณธรรมในจิตใจเนี่ย เออคุณธรรมเนี่ยสำคัญมากเลยคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย เออจริยธรรมก็คืออะไร ใจเขาใจเรา ถ้าเป็นเราล่ะถ้าเป็นพี่น้องของเราล่ะเป็นพ่อแม่ของเราล่ะเป็นญาติสนิทมิตรสหายของเราล่ะ ผ่าตัดจากนั้นขึ้นมาเรามีความรู้สึกอย่างไร นี่ อันนี้แหละจริยธรรม เออถ้าเป็นคนอื่นเราก็หัวเราะได้ใช่ไหมแต่เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นที่รักญาติสนิทมิตรสหายที่รักเคารพของเราถ้าไปเจอเข้าอย่างนั้นน่ะจะมีความรู้สึกอย่างไร อันนี้คือใจเขาใจเราหลวงพ่อว่าเนี่ยเพราะนั้นพวกเรา ขอฝากไว้กับอาจารย์หมอและพยาบาลทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ท่านั้นไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามเพียงแต่ว่ายกเป็นตัวอย่างให้พวกเรา ได้ฟังได้ศึกษานะเอาหลวงพ่อพูดยาวเดี๋ยวจะไม่ได้ฉันยังหันวะ
ครับก็ ถือว่าโรงพยาบาลขอนแก่นของเราก็ได้รับความเมตตานะครับจากหลวงพ่อนะครับแล้วก็ ก็คงจะมีโอกาสได้ มีโอกาสต่อๆไปพระอาจารย์ก็อาจจะเมตตาในเครื่องมือลำดับต่อๆไปนะครับแล้วแต่นั้นส่วนในอนาคตนะครับ
ใช่ถ้าหลวงพ่อนั่งยองๆเหมือนหลวงพ่อคูณได้เมื่อไหร่หลวงพ่อให้ไม่อั้นเลย
ครับในนามของทางโรงพยาบาลขอนแก่นก็กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับได้ในฐานะ เป็น ผู้รับมอบนะครับได้กล่าวขอบพระคุณทางพระอาจารย์นะครับสักนิดหนึ่งครับ นมัสการ ก็ที่เคารพ
ในนามของ คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น และคณะเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณามอบเครื่องมือแพทย์เพื่อใช้ในการดูแลรักษา ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยที่มาจากจังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียงที่มาอยู่ใน ความดูแลของคณะแพทย์ของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น พวกเราก็จะใช้เครื่องมือนี้ให้ คุ้มค่าและก็เป็นประโยชน์ แล้วก็ บวกกับ การตั้งใจ ดูแลผู้ป่วยทั้งด้าน ร่างกายและจิตใจ ด้วยความสำนึกในบุญคุณของ พระอาจารย์เป็นอย่างสูงทุกท่านครับ
ครับก็ในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายภัตตาหารเช้านะครับพระคุณเจ้านะครับอ่าก็คงจะพิธีไหว้พระรับศีลก่อนนะครับในลำดับต่อไปก็กราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนไหว้พระรับศีลนะครับหลังจากนั้นจึงจะเป็นพิธีถวายพระ ครับทุกคนนะครับพร้อมใจกันนะครับไหว้พระรับศีลก่อนนะครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตอนนี้ไปตั้งใจสมาทานศีล ตามไม่จริง การสมาทานศีลหลวงพ่อไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปอย่างเนี้ย หลวงพ่อจะอธิบายหรือว่ากล่าว เรื่องของศีลอธิบายเรื่องของศีล ทำไมพวกเรามาเจอพระไหว้พระเสร็จแล้ว ก็สมาทานศีลทุกครั้ง สรุปแล้วก็คือทำเป็นพิธีพิธีกรพิธีกรรมเท่านั้นเอง แต่ตามไม่จริงศีลของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พิธีกรรม มีสาระมีประโยชน์อย่างมากสำหรับถ้าว่าเราได้วิเคราะห์ดูแล้ว ถึงจะเป็นศีลชั่วระยะอันสั้น ก็มีประโยชน์ เหมือนกับน้ำเนี่ย ถึงจะหน่อยนึง เเมื่อเราหิวน้ำ กินน้ำหน่อยนึงก็ยังมีประโยชน์ ถ้าว่ากินให้อิ่มก็ยิ่งมีประโยชน์มาก แต่ไม่ได้กินเฉลย ก็ต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งอับเฉา อันนี้ก็เหมือนกันใจของเราถ้าหากว่าขาดศีลธรรมอย่างมากโลกทั้งโลกก็จะเดือดร้อนวุ่นวายเพราะนั้นศีลจึงมีคุณค่าสำหรับพวก เรา ผู้รู้จักคุณค่า ถ้าว่าไม่รู้จักคุณค่าศีลก็ไม่มีคุณค่าสำหรับคนคนนั้น เหมือนกับเพชรนิลจินดาไม่มีประโยชน์สำหรับพวกไก่แจ้อย่างที่นิทานอีสปถ้าว่ารู้จักคุณค่า เอามาใส่หัวแหวนเอามาประดับ ก็เป็นราคาอย่างมาก เนี่ยแต่สำหรับไก่แจ้นั้นสู้เม็ดข้าวสารเม็ดหนึ่งไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นั้นนักปราชญ์บัณฑิตท่านว่ามีคุณค่า แต่สำหรับพาลชนแล้ว มองศีลเนี่ยเป็นของคือของล้าสมัยไป เพราะนั้นพวกเรา เป็นพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ศึกษาดูแล้วว่าศีลของพระพุทธเจ้ามีคุณค่าพวกเราจึงได้สมาทานศีล อันดับแรกหลวงพ่อจะได้กล่าวว่านะโมนำนะ แต่ตามไม่จริงการขอศีลนั้นไม่ใช่ขอเพียงแต่ว่ามายืนยันต่อหน้าพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นผู้นำพวกเราก็ ว่าตาม แล้วก็ จะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ ในศีลนั้นนะ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงเป็นผู้นำกล่าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันนี้ก็คือ ก่อนที่เราจะรับศีลเรานอบน้อมต้นศาสดาต้นศาสนาซะก่อน เหมือนกับพวกเราจะใช้ยาตัวนี้ยาตัวนี้ใครเป็นคนผลิตขึ้นมา เออเป็นศาสตราจารย์ใด professor ไหนที่ผลิตยาตัวนี้ขึ้นมา เราก็น้อมระลึกถึงเออเออยาตัวนี้เป็นคนคนนั้นเป็นคนผลิตขึ้นมาบริษัทนั้นเป็นผู้ผลิตขึ้นมา เอามาใช้งานนี้ อันนี้ก็เหมือนกันศีลของพระพุทธเจ้าธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อเราจะระลึก เออเมื่อเราจะปฏิบัติเราก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าคือต้นศาสดาต้นศาสนาที่ประทานพระธรรมคำสั่งสอนให้พวกเราประพฤติปฏิบัติเพราะนั้นเราจึงนอบน้อมพระพุทธเจ้าจึงว่านะโมซะก่อนสามจบยืนยันถึงสามครั้ง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นกล่าวถึงสามครั้ง จากนั้นก็กล่าวเป็นสรณะของพวกเรายืนยันอีกว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ยืนยันถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เเป็นสรณะเป็นที่พึ่งยืนยันถึงสามครั้งดุติตติ จากนั้นก็กล่าวเป็นองค์ศีลปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าจะงดเว้นในการฆ่า เออฆ่าคู่ฆ่าคนฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าพระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้ฆ่า เพราะว่าการฆ่ากัน เออ ถ้าว่าเราไปฆ่าเขาก็ไม่กระไรเพราะเราไปฆ่าเขา แต่เขามีความรู้สึกยังไงไม่มีใครรู้จักว่าความรู้สึกยังไง แต่ถ้าว่าเขามาฆ่าเราล่ะฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าลูกของเราฆ่าหลานของเราฆ่าวงศาคณาญาติของเราไม่มีใครรู้ว่าเราหนักใจถึงขนาดไหนทุกข์ใจถึงขนาดไหนในเมื่อเขามาฆ่าเราเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเห็นมองเห็นแล้วว่าการฆ่ากันไม่เป็นผลดี จึงบัญญัติศีลข้อที่หนึ่งขึ้นมาว่าอย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากันดีไหม ถ้ามาคิดถึงเราคิดถึงเขาแล้วเราก็ต้องคิดออกว่าการฆ่ากันไม่เป็นผลดีเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลข้อที่หนึ่งมีคุณค่าพวกเรานั่งคิดนอนคิดยืนคิดเดินคิดดูก็แล้วกัน ศีลของพระพุทธเจ้ามีคุณค่าไหมอย่าฆ่ากัน ถ้ามีคนฆ่ากัน มีความสุขไหม ถ้ามันไกลเราก็ไม่เป็นไรแต่ว่าใกล้เราเนี่ยญาติพี่น้องของเราล่ะนั่นอันนี้แหละคือศีลข้อที่หนึ่งข้อที่สองอทินนาทาน ถ้าไปขโมยคนอื่นล่ะ ก็ไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกของเขาล่ะอันนี้ไม่มีใครรู้สึกในความรู้สึกของเขา แต่เมื่อเขามาขโมยของเราล่ะเรามีความรู้สึกอย่างไร อันนี้ มาเจอเราแล้วเราจะรู้สึกถ้าเขามามาขโมยรองเท้าของเราเราก็ยังมีความรู้สึก ถ้าว่าขโมยรถขโมยลาขโมยลูกเมียของเราไปล่ะ เรามีความรู้สึกอย่างไรความทุกข์ขนาดไหนนี่เมื่อเขาขโมยไปนี่แหละเมื่อเขาขโมยของเราเราก็เสียใจในเมื่อเราไปขโมยของเขาคนอื่นเขาเขาก็ต้องเสียใจเพราะนั้นพระพุทธเจ้ามองเห็นแล้วว่า ถ้าหากว่าพวกเราจะอยู่ร่วมกันอย่าขโมยกันให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันดีไหมอันนี้คือศีลข้อที่สองข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีลูกสามีภรรยาของคนอื่นเขาเออแล้วเราไปล่วงล้ำเขาไปล่วงอธิปไตยเขาเขามีความรู้สึกอย่างไรอันนี้เออเราก็ยังไม่รู้แต่เมื่อเขามาล่วงล้ำเรานั่นแหละความรู้สึกของเราจะเสียใจอย่างมากเออถ้าว่าเอาลูกเอาหลานของเราชุดลากไปอย่างนี้เออเรามีความรู้สึกยังไงเราเสียใจอย่างมากเออแปลว่าตบหน้าเราอย่างแรงดูถูกเราอย่างแรงเออถ้ามีอะไรอยู่ใกล้ในช่วงนั้นก็ คงจะฆ่าแกงกันได้เหมือนกันเถอะเออ อันนี้แหละศีลพระพุทธเจ้ามองเห็นแล้วว่าศีลข้อที่สามถ้าว่าใครล่วงละเมิดอย่างนั้น เป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายเออเสียอกเสียใจ นะผู้ที่ได้พบได้เจอจึงบัญญัติศีลเป็นข้อที่สามให้เคารพศีลนะให้มีศีลนะให้เคารพศีลซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่มุสา อย่าโกหกกัน ถ้าว่าเราโกหกคนอื่น เขามีความรู้สึกอย่างไร ถ้าไม่ใช่โกหกคำนี้มันโกหกมากมายนะ โกหกทั้งทั้งชีวิตด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นการโกหก มันเป็นการเดินทางของชีวิตล่มจมจิบหายไปก็ได้ โกหกในทำมาค้าขายโกหกในวิชาอาชีพโกหกเรื่องต่างๆจนถึง เเป็นอันตรายแต่ถ้าว่าทุกคนมีความซื่อสัตย์ต่อกัน ถ้าจะพูดอะไรออกไปเราก็ต้องสำนึกว่าเออถ้าว่าเขามาโกหกเราอย่างนี้เออเราจะเสียใจไหม ถ้าเมื่อเราโกหกเขา เออเมื่อเขารู้ว่าเราโกหกเขาเมื่อทีหลังเขาก็ต้องเสียใจของเราก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นการโกหกกันไม่เป็นผลดีเพราะนั้นข้าพเจ้าจะไม่โกหกคนอื่น คำว่าโกหกโกหกคำนี้เนี่ยมันยืดยาวไปด้วยนะ การทำอะไรก็ตามทีนี้โกหกไปหมด การไปทำผิดสิ่งไหนมาโกหกหมด การไปต้มตุ๋นที่ไหนมาโกหกหมด ไปปล้นไปขโมยไปคดไปโกงใครมาโกหกหมด เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสเป็นพระบาลีว่า คนที่โกหกทั้งที่รู้รู้ จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มี พวกเราให้คิดดูกันแล้วกันโกหกไม่ใช่ธรรมดานะเออมันเป็นผลพลอยไปทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะ และก็สุราเมรยะมัชฌปมาการดื่มสุราและเมลัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เราจะไปถือว่าสุราและเมลัยเป็นของสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮา และเมื่อดื่มสุราเข้าไปแล้วสามารถที่จะทำความชั่วได้หลายๆอย่างฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้องทำความชั่วได้หลายอย่างเออขับรถไปชนคู่ชนคนในถนนหนทาง สงกรานต์ปีใหม่พวกเราเสียเงินกับพวกนี้มากขนาดไหน เพราะนั้นศีลของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติเอาไว้มีคุณค่ามีประโยชน์นะ อ่าและมันเกี่ยวกับข้อที่หนึ่งด้วยดื่มสุราเนี่ยนะ คนเมาสุราแล้วฆ่าคนก็ได้ ขโมยคนก็ได้ พูดละลาบละล้วงศีลข้อที่สามก็ได้มุสานี่เร็วว่างั้นแต่คนที่ดื่มสุราแล้วโกหกเร็วนะเพราะขาดสตินะเพราะนั้นพวกเรารู้แล้วคุณค่าของศีล มีประโยชน์อย่างไรสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายถ้าว่าคนขาดศีลมากๆโลกทั้งโลกเดือดร้อนวุ่นวายแน่นอนไม่ต้องสงสัย ถ้าคนมีศีลมากๆในโลก โลกในยุคนั้นสมัยนั้นร่มเย็นเป็นสุขแน่นอนไม่ต้องสงสัยเช่นเดียวกันเพราะนั้น จะให้โลกทั้งโลกมีศีลทุกคนใช่ไหม เราจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ ข้าพเจ้าคนหนึ่งเมื่อข้าพเจ้าเห็นคุณค่าแล้วข้าพเจ้าจะรักษาศีล ทั้งห้าข้อนะจากหลวงพ่ออินเห็นแล้วเห็นคุณค่าแล้วพระศีลของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์เพราะนั้นหลวงพ่ออินจึงรักษาศีล ไม่ฆ่าแน่ๆไม่ขโมยแน่ๆไม่ประพฤติผิดในกามแน่ๆไม่กล่าวโกหกแน่ๆแล้วก็ไม่ดื่มสุราแน่ๆแน่หลวงพ่ออินมากกว่านั้นไปอีกเพราะงั้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะ เพราะเห็นคุณค่าของศีลพระพุทธเจ้าบัญญัติเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ เมื่อรู้คุณค่าของศีลแล้วควรจะรักษาศีลอย่างน้อยก็ได้ชั่วช้างกระทบหูชั่วงูแลบลิ้นก็ยังดี อย่างพวกเรามากราบมาไหว้มารักษาศีลเนี่ย หลวงพ่อก็ให้ศีลคงจะไม่ขาดเดี๋ยวนั้นกำมังนะ คงจะนานคง ช้างกระทบหูอยู่กำมังนะอ่าเอาตอนนี้ไปรับศีลทีนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นะครับ กล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออทยอยทยอยเขียนเรื่อยๆมานะเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เรียกเรียงเออตามไม่จริงหลวงพ่อจะจะทำความเข้าใจสำหรับ ญาติโยมเพราะญาติโยมไม่เคยบวช ถึงจะบวชก็ไม่ได้นานเหมือนหลวงพ่อ เพราะนั้นหลวงพ่อจะอธิบายให้ฟังว่าเมื่อกี้นี่พวกเรากล่าวคำถวายสังคัสสะนะมันมีความหมายสำหรับพระนะ สังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเอจะว่าเอออิมาเนี่ยสังคัสสะโอโนชยามะเนี่ยให้ข้าว่าถวายสงฆ์สงฆ์ต้องสี่องค์ขึ้นไป อันนี้ถ้าว่าถ้าว่าสงฆ์สององค์พระสององค์เนี่ยต้องถวายว่าศีลวันตัสสะ
ศีลวันตัสสะ
เออถ้าสามองค์ลงมาศีลวันตัสสะ ถ้าสี่องค์ขึ้นไปเราจึงกล่าวว่า
สังฆสะ
สังคัสสะเออเพราะองค์สงฆ์ครบองค์สงฆ์
บวชน้อยจริงๆครับหลวงพ่อ
เออนี่แหละเออแต่นี้เมื่อถวายสังฆสะในสงฆ์สององค์นี่ใช่ไหม
<laughs>
เออสงฆ์สององค์จะอุปโลกอุปโลกไม่ได้ทีนี้เออเพราะว่ามีสององค์เพราะยังไม่ครบสี่เพราะนั้นถึงพวกเราจะถวายสังฆสะมันก็ต้องเป็นมันเป็นลักษณะศีลวันตสะอย่างเก่าเพราะมันเป็นสององค์ ตามไม่จริงพระสี่องค์เนี่ย เป็นพระมงคลนะ มีแต่เขาถือศาสนาพราหมณ์เขาว่าพระสี่องค์เป็นพระสวดศพ เออพระขึ้นไปบ้านก็เป็นว่าเป็นพระสวดศพแต่พระจริง สี่องค์ในสังฆสะแปลว่าลงมติสงฆ์ได้ ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพระสี่องค์แปลว่าลงมติกันแปลว่าจบเออ สี่องค์แปลว่ามติสงฆ์นะ เออสามองค์แปลว่าคณะยังไม่แน่นอนถ้าสี่องค์ขึ้นไปเนี่ยแปลว่าพระพุทธเจ้าให้สิทธิ์ ตัดสินใจตัดสินคดีความบางงั้นสี่องค์ขึ้นไป เออ
ผมต้องขอ
เออโอ้
นะเพราะว่ามีงานของประเทศ
เออ
ถวาย
เออเออ รู้สึกว่ามีมีตึกพระเทพตั้งหลายตั้งหลายหลังอยู่ที่นี่
ครับ
สิรินธรก็มีพระเทพก็มี
ครับ ครับ
เอารับพรได้เลยนะ เออเอารับพรรับพรมาตั้งใจรับพรอุทิศส่วนกุศล การหลิ่นน้ำ เรียกว่าการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล บางคนก็เอ๊ะท่านกรวดแล้ว ท่านจะกรวดขนาดไหนกรวดอย่างไรนะ บางแห่งบางท่านบางคนก็ ไม่มั่นใจ เพราะไม่ได้ยินครูบาอาจารย์พูดมีแต่คนพูดต่อๆกันก็ไม่มั่นใจว่าการกรวดน้ำ ขณะไหนที่พอเหมาะหรือว่าขณะไหนกรวดจนกระทั่งพระ ให้พรจบ จึงหมดน้ำใช่ไหมหรือว่า พอเทแล้วให้จบทีเดียวเลยใช่ไหม ก็เป็นความสงสัยสำหรับพวกเราที่กรวดน้ำ โดยมากพระท่านก็ไม่ได้ อธิบายให้ฟังเอากรวดน้ำนะเรากรวดน้ำแต่จำไม่จริงกรวดน้ำหรือไม่กรวดน้ำอันนั้นก็ ถ้าว่าเราใช้น้ำใจนะประนมมือกรวดน้ำด้วยน้ำใจก็ได้ แต่ถ้าว่าการกรวดน้ำลงไปนี่ครับเป็นสักขีพยานสองว่างั้นแต่ เหมือนกับพระนเรศวรประกาศศึกอย่างนั้นแหละลดน้ำลงในแผ่นดินว่างั้นแต่เป็นการประกาศศึกไปว่าเอาเอาน้ำเป็นพยานว่างั้นเอาน้ำเป็นสักขีพยาน อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราจะอุทิศส่วนกุศลเนี่ยเราเอาน้ำเป็นพยานคือน้ำใจของเราใสอย่างนี้ อุทิศส่วนกุศลถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย ทางว่าท่านผู้ใดตกทุกข์ได้ยากโดยดวงวิญญาณใดก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้าหลวงพ่อเป็นผู้นำนะยะถาวาริวหาเนี่ยพวกเราก็ลินน้ำนะ นะพอลินไปเรื่อยๆจนองค์ที่สองเนี่ย สัพพีติโยเนี่ยพวกเราก็ให้ให้ลินน้ำจบนะ ก็นั่งประนมมือนั่งประนมมือในขณะที่องค์ที่สองว่าสัพพีติโยแปลว่าน้ำหมดเพียงแค่นั้นเราก็นั่งประนมมือ หลวงพ่อก็เลยพูดแบบให้จำได้ง่ายๆว่านะยะถาให้ผีคือให้วิญญาณให้อุทิศส่วนกุศลเหมือนกันนะยะถาให้ผีสัพพีให้คนเหมือนกันนะเออสัพพีเนี่ยนั่งประนมมือรับพรนะ การกรวดน้ำให้ให้รู้ความหมายกรวดน้ำคืออุทิศส่วนกุศลถึงดวงวิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรนะ สัพพีติโยเราก็ประนมมือรับพรเพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลสำหรับพวกเราต่อนนี้ไปรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง